ไม่ไหว จะขอซับใจของตัวเองดังว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่หนาวนะคะ วันนี้น้องธิดาเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทำความสะอาดในที่ไลฟ์สดของเรานะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะคะที่ไลฟ์สด อุ้ยอุ้ย เห็นไหมคะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ ร้องเพลงไปด้วยนะคะ พ่ายเขาเพราะเราจน พ่ายเขาเพราะตัวเรามันจน เขารวยสวยถึงเสน่ห์ พี่จึงหันเหไปยนพ่ายเพราะจนหลีกทางเขานะ พ่ายเขา ช้ำไม่เบาเกิดมา แพ้เขาเพราะเราขี้เหร่ อกแพ้ไม่มีน้ำยาอยู่ เกิดมาขาดคนพบเจอ ลืมกันเด้อ อย่าหึงเขาเด้อ คนบ่ายไอ้เพิ่น คนสิเดินให้ไกลไกลอาย มองตาจังมัน เรารักนะเขาบ่มองเห็น เขามันโจรน่ารักคนจึงผ่าน ไอ้คนนั้นมันคงไร้ค่า คือตายขับหน้า อันใดห่วงใจ การหักกันน้ำตาไม่ไหว จะขอซับใจของตัวเองดังว่า ยอมพ่ายยอมแพ้ขาดคนแท้แค่ยอมปวดอุรา คนชอบคนช้ำขอจดขอจำจนชั่วชีวา ชาตินี้ไม่มีคุณค่า ชาติหน้าขอเกิดมาดู เขาแต่ง แต่เรานั้นตรงกันข้าม เขาที่อกเราดังไฟเผาผลาญ นอนมองรูปถ่ายภาพเขาแต่งงาน อยากอยู่สะพานให้ตายในโลกคนนี้ เขาแต่ง แต่เรานั้นนอนนวลสิ หมดสิทธิ์ เปรียบดังหมดโชคกับดวง หมดแล้วความรักจะช้ำตัว จากนี้กับตัว น้ำตาไหลฝนทนต่อ ส่งสารสอยทั้งน้องกันแฟนในรอบนี้ เป็นสักขีว่าเอามันน้องให้อยู่แต่เขาข้ามไปน้อง โอ้ยเนาะ บานี่ ตั้งบนไม่ขาด ไม่ไปว่ามันตาบาดไว้ ผมจีวรก่อนนะคะ ไปเอาชู้มีหยังดิ่งก็มันน้ำบ่เศร้าเขานั่นนักหลาย เขาน่ะ อย่าลืมนะแฟนคนเก่า คืนเหย้า คืนนางกลับมาหาน้อง เขาทิ้งวันใดรักเก่ายังมอง ขอเป็นลำเขาฝากกายให้เขาเบาใจ ถึงมองใหม่ขอปลอบใจตัวเองไว้ก่อน คนเคยสอนให้มีรักแท้ขอคมของใจ คมบ่ได้ย้อนคิดถึงเขา เฮาคนรักยังนำจำแขน ผมจีวรก่อนนะคะ โย เลือกตั้ง อบต. เพลงศิษย์พี่พาทำ ที่พี่ทำอย่างนี้ ที่พี่ทำอย่างนี้อ่ะ นี่ แม่นบ่ล่ะ ชึบ ที่พี่ทำอย่างนี้ให้ดู ไม่ใช่และอีก จดหมายเขียนบอกพี่ชายน้องย้ายที่ ก่อนอยู่บางลำพู เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่แถวชิดลม จดหมายเขียนบรรยายน้ำตาไหล อยู่ กทระทม นอนน้ำระบม คิดถึงหนุ่มนาแดนไกล เงินเดือนใด เงินเดือนใด ไปเบิกต่อมันบ่พอส่งบ้านแสนก็มัวหลาย จำต้องย้ายเปลี่ยนใหม่ ใจเจ็บมาเป็นสาวตอนเย็บขาเริ่มเป็นรอย ฉันมีแล้วค่ะ ลืมแล้ว เอาเพลงอะไรดี อ๋อ สวย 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 น้องเกิดมาสวยเพราะกินปลาแดก จ้ำไปจ้ำมา จ้ำไปจ้ำมาตั้งแต่ สวยเพราะปลาแดก สวยเดียวบอก ที่ละ โอ้ โอ้ย สองแผ่นดิน ค้าขายรวม ฝั่งไทย ฝั่งไทย จังไงล่ะ ไทยและลาว เมื่อเปิดพรมแดนพบแฟนรูปหล่อหนุ่มลาว ขับเรือหางยาวมาส่งสินค้าประจำ สงสารหนุ่มไทย เขาเป็นคนไกล หุ่นดีผิวดำ น้องก็ชอบเขาว่าเป็นคนมีศีลธรรม หน้าตาคมคำ รักกันเหมือนดัง ทุกคืนฉันนอนแต่เช้า ทุกคืนฉันนอนแต่เช้า ถ้าเขาสองกำสองฝ่าย ยามมันหาย สินั่งขอหมอ เลี้ยวข้ามฝั่งลาว เลี้ยวข้ามฝั่งลาว คือเจ้าไหลแรงนอโขง คงเด้อใจอย่าไหลคือน้ำ ยามมีนายใจได้ว่าต่อบ่น้ำเดียว โอ้ สองแผ่นดิน สองใจร่วมดิน มันคงสัมพันธ์ ไม่นายไม่แนง ระแวงใจซึ่งต่อกัน เพื่อมีที่รัก สองคนรักอย่าหลุดลอย ใจน้องมันรักสองแผ่นดิน อยากให้เจ้าสินค้าคอยจะรื้อบ่อยๆ ส่งงานคงจะลืมไม่น้อย สินค้าเข้าบ่อย ส่งไปกันประจำ คิดนำหนุ่มไทยบ่เป็น คิดนำหนุ่มลาวบ่เป็น ตกเย็นนั่งตั้งอกตอง นั่งมองทะเล คงไม่ไหล รักกันใส่สองหนุ่มไทยลาว หัวใจสาวฮักแพงสองฝั่ง น้องคิดนำคนไกล คนไกลนางก็แอบส่อง เรื่องหัวใจสองคนนี่น้อง สองข้างมัน สองข้างมันเท่ากัน ฮักผูกพันละทั้งลาวและถิ่น ฮักสองแผ่นดิน ที่จริงเอ้ย เอาละ จึ๊บ เราจะพาไปเดินเล่นตรงนั้นนะคะ เด็ก No, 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 no. สาวลาวตัวน้อย ตาพาตาพลอย จากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี ขอบคุณค่ะ ค่ะ เพลงนี้อยู่ในชุดแรกของน้องธิดาลาวนะคะ เพลงหอบฝันกลับโพนะคะ อยู่ในชุดแรกของน้องธิดาลาว ขอฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจพ่อๆ แม่ๆ แหน่เด้อค่ะ ถึงแม้พ่อๆ แม่ๆ สิมีนักร้องรุ่นพี่ต่อหลายท่านที่มัก แต่ขอฝากน้องธิดาลาวไว้ในใจอันซอกใจน้อยๆ ของพ่อๆ แม่ๆ แหน่เด้อค่ะ น้องธิดาลาวก็หวังว่าพ่อๆ แม่ๆ สิเข้ามาเบิ่งด้วยความเมตตาและก็สงสารนะคะ จั่งใดก็ขอขอบคุณค่ะ ยังไม่ไป จะมาเต้นให้ดูก่อน ถ้าน้องธิดาลาวได้ท่ามาใหม่ค่ะ กระโปรงนะคะ ทำกระโปรงก่อน ให้มันเป็นชุดเดรส โอ้ โอ้ ทำชุดเดรสนะคะ มา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ท่าต่อไป อันไหนล่ะ ก็ลืมแล้ว อ๋อ มา หนึ่ง สอง สาม ตื้อ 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 มันเป็นนำแขนเสื้อด้วยค่ะ ถ้าฟ้อนบ่งาม ตื้อ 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม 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 เบิ่งให้พันต้องกันด้วยค่ะมัน พูดหนาทางหนา ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่แม่ไปแค่นี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ